ด้วยนม HEVISURE GOLD เพียง 2 แก้วต่อวันหลังจาก 4 สัปดาห์ ผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นถึง 80% อาการกลางคืน กระหายน้ำ ชาแขนขา ค่าดัชนีน้ำตาลในเลือดคงอยู่ที่เกณฑ์ 6-7 มิลลิโมลต่อลิตร หมดกังวลเรื่องโรคแทรกซ้อน ไม่ต้องพึ่งการฉีดอินซูลินอีกต่อไป
พอผ่านไป 2 สัปดาห์นะครับ ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมมันดีขึ้นมากเลย การกำมือเป็นไปได้อย่างง่าย แล้วก็เวลาผมหยิบจับอะไรเนี่ยไม่มีอาการที่รู้สึกเหน็บชาเลยนะครับ การพักผ่อนก็พักผ่อนหลับสบายทุกคืนเลยฮะ การปัสสาวะเนี่ยลดลงมากเลยในแต่ละคืน ผมปัสสาวะเหลืออยู่แค่ 1-2 ครั้งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วครับ หลังจาก 1 เดือนนะครับ อาการของผมดีขึ้นมากเลยครับ ประมาณ 80-90% จาก 15 มิลลิโมลต่อลิตร เป็น 6.02 มิลลิโมลต่อลิตร และช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่นที่ดีๆ ก็คือซื้อ 5 กระป๋องแถมฟรี 2 กระป๋องนะครับ ผมว่ามันสุดยอดมากเลย ผมนี่ไปซื้อมาเก็บไว้แล้วครับ
HEVISURE GOLD ด้วยสูตรโภชนาการที่สมดุลจากถั่ว 11 ชนิด เพื่อช่วยให้โอเมก้า 3 6 วิตามิน แร่ธาตุ และพลังงานสำหรับผู้ป่วย นอกจากนี้ นมถั่ว HEVISURE GOLD ยังมีอินซูเมตเชิงปริมาณ 8,000 มิลลิกรัมต่อ 400 กรัม เพื่อช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่ ลดการสะสมไขมัน และปรับปรุงดัชนีไขมันในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากกว่าผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ถึง 80 เท่า นม HEVISURE GOLD เหมาะสำหรับทั้งผู้ทานมังสวิรัติ ผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตไขมันในเลือดสูง
ผมชอบนม HEVISURE GOLD ครับ ผมเป็นเบาหวานเนี่ยหลังจากที่ผมดื่มได้ 1 เดือนทำให้น้ำตาลในเลือดของผมอยู่ในระดับที่คงที่ ผมไม่มีอาการแทรกซ้อนหรือว่าอาการที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนของผมเลยนะครับ ที่แนะนำให้ผมได้รู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้ และก็ต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ ที่ได้ผลิตนมดีๆ แบบนี้มาให้ผมดื่มทำให้ผมได้ข้ามผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผมมาได้ ตอนนี้ผมมีร่างกายและสุขภาพที่แข็งแรงมากเลยครับ ผมมีประสบการณ์โดยตรงกับผลิตภัณฑ์ และจนถึงตอนนี้ผมพอใจกับผลิตภัณฑ์นี้มากนะครับ เพราะผลลัพธ์ที่ได้ HEVISURE GOLD มอบให้นั้นยอดเยี่ยมมาก